ค่ะสั่งเกาเหลาไปแล้วค่ะ
โอ้น่ากินมาก วันนี้นะคะพาทุกคนมาชิมไกลบ้านกันนิดนึงค่ะ เรามีโอกาสมาจังหวัดนครปฐมนะคะ คุณขาเมืองนี้เป็นเมืองแห่งของอร่อยบอกเลยว่าเห็นคลิปนี้แล้วน้ำลายไหลแน่นอนนะคะ ดูกันกี่โมงก็คอมเมนต์มาจาก ร้านนี้นะคะปฐมโภชนาค่ะอันนี้แอบไปถ่ายอะไรเขาน่าจะเป็นออเดอร์เขานะคะ ร้านนี้เขาก็จะมีแบบเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นขาหมูอันนี้มาในฝั่งของ อาหารที่เป็นน้ำคุณชายก็บอกว่าจะทานอะไรเอ่ยร้านนี้เขาขึ้นชื่อเป็นข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ห้อยไว้นะคุณขาดูสิแล้วก็มีข้าวหน้าไก่ย่างมีข้าวขาหมูด้วยนะนี่ เธออันนี้คือไก่ย่างเขาสับรส
คุณชายอยู่ร้านอะไรเนี่ยคุณชาย
ปฐมโภชนาการครับ
ปฐมโภชนา
แป๊บเดียวก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะโอ้โหข้าวหน้าหมูแดงและข้าวหน้าไก่อบคุณชายข้าวมันไก่เลิศเกิน
ค่ะสั่งเกาเหลาไปแล้ว มาแล้วข้าวมันไก่น่ากินมาก
น่ากินจริงน่ากินจริง
อันนี้เกาเหลาหมูตุ๋นนะคะ อันนี้ข้าวหน้าไก่อบกับ หมูแดงรวมกันแล้วก็ราดน้ำหมูแดงฉ่ำมาก
คือเอาจริงนะทุกคนร้านนี้ไม่ได้กะว่าเอ้ยจะไปถ่ายอะไรอย่างนี้แต่มันแบบมันต้องถ่ายอะทุกคนคือต้องให้โลกรู้ว่านครปฐมร้านนี้คือจึ้งมากนะคะ แล้วเราไปกันประมาณ 7:30 น. 7:30 น.คุณค่ะร้านคือพร้อมมากไก่เต็ม เป็ดเต็มรถเต็มราวแบบเมื่อกี้นะคะ อันนี้คือหมูแดงนะคะข้าวหมูแดงแล้วก็ข้าวไก่อบคือเธอนี่ ยืดยืดเขาก็จะถามว่าจะราดน้ำหมูแดงหรือว่าจะราดน้ำไก่อบเราก็นี่เลยค่ะขอเป็นน้ำหมูแดงแม่ก็จัดชำมาให้เลยแต่ว่า แอบติดเค็มนะจ๊ะติดเค็มนิดนึงแต่ไม่เป็นไรมันก็จะนัวอยู่กินกับข้าวอันนี้ก็จะเป็นไก่อบเธอแล้วก็สไตล์เขานะคะจะไม่มีน้ำซอสไม่มีน้ำจิ้มอะไรนะคะเพราะว่าเขามั่นใจว่าอร่อยอยู่แล้วนี่เลยค่ะเราก็รู้สึกแห้งคอใช่ไหมเราก็สั่งเกาเหลาหมูตุ๋นมานะคะนี่เราก็ต้องเสิร์ฟคุณชายเขาสักหน่อยนะคะนี่ทำการสัมภาษณ์คุณชายนะคะคุณชายเขาบอกว่าโอ้อร่อยข้าวนุ่มคุณเชื่อไหมนี่ยังไม่ได้ลองทานของเขาเลยนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวเรานะคะ
เบลอ
กินโชว์แล้วหนึ่งนะอร่อยมากเธอจ๋า นี่ค่ะ คุณชายนะคะติดใจมากสำหรับ
อื้อหือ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 
น้ำเกาเหลานะคะเขาก็จะมีติดเค็มเหมือนเดิมนะคะ
อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
แถวนี้ติดเค็มนิดนึงแต่ว่าก็คือรสอยู่เดี๋ยวให้คุณชายลองชิมงับเข้าไปนะคะ
ไง
นี่ต้องกินต้องลอง
นะ
อืม
คุณชายบอกใช้ได้ใช้ได้นะคะ
นะเนี่ย
เอาใจเขานิดนึงนะคะกินเข้าไปนะคะแล้วก็ต้อง
หมูตุ๋นอร่อยมากละลายเลยอะ
มีผักด้วย จานนี้ก็คืออร่อย ทุกคนนี่ก่อนจบคลิปนะคะ มีวิธีการใช้หลอดนะคะใช้ฝากระป๋องนะคะ อย่างถูกต้องเธอคุณรู้เปล่าเนี่ยเขาไว้เสียบหลอดเราจะเขาไว้เสียบหลอดนะคะ
อืมอ้าว ชน
นี่ชนละหนึ่งปึ้งนะคะ จบแล้วนะคลิปนี้อร่อยมากคุณขาปฐมโภชนาค่ะรสจริงมาก็มาทานนะคะ ก็ปักหมุดมาเลยนะคะใน Google ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ